สวัสดีครับผม สำหรับบทเรียนนี้นะครับเราจะมาเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการสร้างงานที่เป็นลักษณะ paper cut นะครับผมหรือว่าเป็นเหมือนเอากระดาษมาตัดนะครับผมซึ่งในบทเรียนนี้จะเป็นการทำแบบใช้ Effect Drop Shadow นะครับที่อยู่ใน Illustrator นะครับ ซึ่งการทำงานลักษณะ Paper Cut ลักษณะนี้นะครับจะไม่สามารถที่จะส่งขายตามสต็อกต่างๆได้เนื่องจากว่ามันจะมีพวกภาพ bitmap นะครับผมหรือภาพที่ซูมแล้วทำให้เกิดภาพ รอยแตกนะครับผมก็เลยไม่สามารถส่งได้แต่หากในกรณีนะครับที่เราจะออกแบบเพื่อไว้ใช้งานเองนะครับก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้งานได้ครับ เริ่มต้นที่ File แล้วก็ New ครับ ผมให้ประมาณ400คูณ400ก็ได้ครับ จะได้เล็กๆนะครับผม แล้วก็เปิดเอกสารมา Control 0 นะครับให้หน้าจอมันอยู่ตรงกลาง สิ่งที่สำคัญนะครับที่เราจะใช้ก็คือ 1 Layer 2 ก็คือ Pathfinder นะครับแล้วก็ 3 ก็คือ Arrange Tool นะครับ อยู่ใน Windows ทั้งหมดเลย นะครับ Layer Pathfinder แล้วก็ Arrange Tool เราจะสร้างทั้งหมดนะครับ ค่อยๆสร้างทีละอันนะฮะ อย่างแรกที่ผมจะสร้างก็คือสร้างพระจันทร์ขึ้นมาก่อนนะครับผมทำการกด Space Bar นะครับเวลาผมเลื่อนนะครับผมแล้วก็กด Space Bar ค้างไว้แล้วก็ใช้เมาส์นะครับเลื่อนไป ผมทำวงกลมนะครับขึ้นมา1อัน นะครับผม จากนั้นผมทำการ Copy โดยการกด Shift กด Alternate ค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากไปนะครับเอาใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะ กด Alternate ค้างไว้นะครับเวลาลากนะฮะ แล้วก็ ปรับนะครับผมว่าเราจะวางประมาณไหน เสร็จแล้วนะครับก็ปล่อยเมาส์ครับผมแต่ว่ายังกด Alternate ค้างไว้อยู่นะครับ จากนั้นนะครับเลือกทั้ง2อันแล้วก็ ใช้ Divide ครับผม เพื่อที่ทำการ แยกวัตถุทั้ง2ชิ้นนะครับ ให้เป็นรูปพระจันทร์ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็เอาดวงจันทร์ทิ้งไว้ก่อนนะครับประมาณนี้ จากนั้นนะครับเราจะมาทำวงกลมนะครับ เป็นวงกลม ประมาณนี้ก็ได้ครับ พอสร้างวงกลมมาเสร็จนะครับ ผมทำการ บิดรูปอย่างนี้นะครับ เอาเปลี่ยนสีหน่อยก็ได้ครับจะได้เห็นชัดเจน นะครับ เบื้องต้นจะนะครับใช้เมาส์นะครับลูกศรสีขาวนะครับมาจิ้มที่ตัว anchor point มันเนี่ยนะครับ จากนั้นก็ ปรับนะครับผมตามจินตนาการเลยนะครับว่าอยากได้แบบไหน ของผมอยากจะให้มันมาลักษณะเช่นนี้นะครับ อ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้นะครับ ผมทำการ คลิกที่รูปแล้วนะครับแล้วทำการ Ctrl C แล้วก็ Ctrl F นะครับมันจะทำการ Copy นะครับผมแล้วก็วางไว้บนข้างหน้า จากนั้นทำการย่อนะครับลง ผมก็จะใช้สีที่มันเข้มขึ้นก็ได้ครับ Ctrl C Ctrl F นะครับ แล้วก็ย่อมันลง แล้วก็ให้มัน เข้มขึ้น Ctrl C Ctrl F นะครับแล้วก็ย่อมันลง อ่ะ Ctrl C Ctrl F นะครับสุดท้าย ประมาณนี้ก็ได้ครับ มันก็จะมีประมาณนี้นะครับคร่าวๆไว้ก่อน คราวนี้นะครับถ้าเกิดเปิด layer ขึ้นมานะครับผมเอา layer มาวางไว้ฝั่งนี้แล้วกัน เราจะเห็นว่ามันประกอบไปด้วยสีทั้งหมดต่างๆใช่ไหมครับผม ตั้งแต่สีที่ดำที่สุดจนถึงสีที่เข้มจางที่สุดเลย เราจะ เอามันออกไปก่อนนะครับเอามันออกไปก่อนแล้วก็ ผมจะค่อยๆนะครับเจาะมันคราวนี้สมมติว่าผมสร้างเหมือนสร้างกระดาษนะครับ A4 กระดาษขึ้นมา1แผ่นนะครับ ผมสร้างให้ใหญ่กว่า artboard ของผมคือ400 คูณ 400 นะครับเพราะนั้นผม ใช้สี่เหลี่ยมนะ ติ๊กลงมานะครับแล้วก็ใช้ประมาณสัก 500 ก็ได้ครับ ใช้ประมาณสัก400 คูณ 400 ก็ได้ นะครับ ตัวนี้นะครับผม อันนี้ผมเอาวางไว้ข้างๆก่อน เลือกตัวนี้นะครับผม กด alternate ค้างไว้ นะครับแล้วก็ลากมา กด alternate ค้างไว้แล้วก็ลากมา จากนั้นทำการเลือกทั้ง2อันเลยครับ คลิกที่ ตัวนี้นะครับเพื่อให้มันอยู่ตรงกลางมันจะได้จัด ทำงานง่ายนะครับผม จากนั้น divide มันครับ แล้วก็ เสร็จนะครับ สีนะครับ ถัดมานะครับตัวที่2ถ้าเกิดว่านะครับมันจะทำให้เราทำงานลำบากแล้วก็เลื่อนมันขึ้นไปข้างบนก่อนก็ได้ครับ จากนั้นก็ตัวที่2นะครับทำการ Copy มาตัวที่2คือตัวนี้นะครับ ตัวที่ใหญ่ขึ้นมาอันดับ2สีที่จางขึ้น เหมือนกันนะครับ เอาขึ้นไปข้างบนก็ได้ครับ เราอาจจะใช้ eyedropper นะครับ จุ่มสีมันเอาไว้ก็ได้ เราจะได้เห็น โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวตอนเราจะมาเรียงมันทีหลังนะครับ อันนี้เราเหมือนเราได้กระดาษแผ่นที่2แล้วนะฮะ ต่อมา copy นะครับ กด alternate แล้วก็ลากมันมา และแผ่นที่3 เราก็ copy นะครับ ก็คือการกด alternate แล้วก็ลากมันมา เอาไว้ตรงกลางเหมือนเช่นเดิมครับ ทำการเจาะมันเหมือนเราเอากรรไกรมาตัดครับ แล้วก็เสร็จละ แล้วก็ลากมันไว้ข้างบนหน่อย แล้วตัวที่4นะครับผมลากมา สาเหตุที่เรามองไม่เห็นเพราะเนื่องจากว่ามันไปซ่อนอยู่ด้านล่างนะครับ ก็เจาะรูมันนะครับ แล้วก็จิ้มแล้วก็ลบตัวที่5นะครับทำการลากมาแล้วก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวสุดท้ายละทำการเลือกนะครับ ให้มันอยู่ตรงกลาง เสร็จแล้วก็ divide นะครับ แล้วก็อันนี้มันก็จะหายไป คราวนี้เรามาเริ่มต้นจากตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้ถ้าดูจาก layer คือมันอยู่ล่างสุดนะฮะ ผมอยากจะให้ไปอยู่บนสุดนะครับ ให้จินตนาการว่ามันเหมือนขนมชั้น ชั้นไหนที่มันอยู่ล่างนะครับ มันก็จะทำให้บังนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไปไว้บนสุด ถัดมานะครับ ตัวที่เล็กลงมาอันดับ2ก็คือตัวนี้นะครับ ผมนะครับถ้าไล่ดูแล้วก็คือสีมันจะเป็นสีนี้ เพราะนั้นเราก็ทำการจุ่มหน่อยแล้วกันเอาสีนี้นะครับ แล้วก็จัดให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ ลากมันไว้ขึ้นไปไว้อันดับ2ถัดมานะครับก็คือตัวนี้นะครับ จุ่มสีมันหน่อยนะครับ ก็คือสีตัวนี้ จากนั้นปรับให้มันอยู่ตรงกลางครับ แล้วก็ลากขึ้นไปไว้อันดับ3ถัดมาคือตัวนี้นะครับ น่าจะตัว1 2 1 2 3ตัวนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจตัวนี้นะครับ ถูกแล้ว ใช่ไหมครับใช่แล้วนะครับ ก็ให้ไว้ตรงกลาง ตัวเกือบสุดท้ายแล้วก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือ สีนี้ถูกแล้วนะครับ ก็ให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ และท้ายที่สุดนะครับผมก็คือสีนี้แหละ เอาให้มันเข้มกว่านี้หน่อยก็ได้ ก็ให้มันไปอยู่ตรงกลางซะนะครับ <coughs> โอเค เพราะนั้นเราจะสังเกตนะครับว่ามันมีทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่อันแรกเลยก็คือสีขาวจนถึงตัวข้างล่างนะครับ ที่เป็นสีนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเราไม่ต้องการแล้วเราจะเก็บไว้ก็ได้ หรือเราจะลบก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ผมก็ทำการลบไป คราวนี้ว่าก็จะเหลือ พระจันทร์ของผมใช่ไหมครับ พระจันทร์ของผมเนี่ยจะมาใส่ตรงนี้ก็ได้ นะครับ แต่คือเห็นไหมฮะ พระจันทร์ของผมมันอยู่ layer ล่างสุด มันก็จะโดนบัง เพราะนั้น ผมก็ต้องเลื่อนมันมาไว้ข้างบนสุด อย่างนี้นะครับผม คราวนี้พระจันทร์เนี่ยผมอยากจะให้มันเชื่อมกับแผ่นบนสุดให้เป็นอันเดียวกัน เพราะนั้นผมก็จะทำการเดี๋ยวผม Copy ตัวนี้ไว้ก่อน กด Alternate นะครับค้างไว้ ตัวนี้นะครับผมจะทำการ เหมือนเอากระดาษมาแปะอีกอันนึงนะครับ ก็คือ สร้างเหมือนเป็นรูปขึ้นมา นี่ครับใช้ Pen Tool ก็ได้ <coughs> ประมาณนี้นะครับ อ่ะมันอาจจะยังไม่เรียบร้อยเดี๋ยวเอาอีกรอบหนึ่ง ก็ตัวนี้นะครับก็ทำการเลือกทั้งหมดแล้วก็ Unite ครับแต่เมื่อสักครู่นี้ผมไอ้นี้ผมเดี๋ยวผม ทำให้มันโค้งมาหน่อยนึง อ่ะโอเค แล้วก็เชื่อมครับเสร็จละ จะใช้ลูกศรสีขาวเนี่ย <coughs> จัดการหน่อยก็ได้ครับให้มัน โค้งนะครับให้มันโค้งสวยงาม โอเค ใช้ประยุกต์ใช้ร่วมกับเครื่องมือหลายๆอย่างได้นะครับเพราะว่า ในวิดีโอหลังๆเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องของการเวิร์กช็อปและก็จะมีการบูรณาการหลายเครื่องมือนะครับเพราะนั้นใครที่อาจจะยังไม่ทันนะครับสามารถที่จะดูในบทเรียนที่เป็นเรื่องของเครื่องมือได้นะครับเพื่อที่ว่าเวลาที่เราเวิร์กช็อปกันจริงๆและมันจะได้ ง่ายๆนะครับ คราวนี้ก็ จิ้มมันแล้วก็ส่งมันกลับไปอยู่ตรงกลางเห็นไหมครับ จากนั้นทำการเลือกทั้งหมด และเอาเส้นออกเลย เอาเส้นออกเลยนะครับผม อันนี้ผมจะก๊อปต้นฉบับมันไว้ก่อนก็ได้นะครับ คราวนี้นะครับสิ่งที่จะทำต่อไปก็คือเราเลือกทั้งหมดแล้วก็ไปที่ Effect Stylize นะครับแล้วก็ Drop Shadow นะครับคลิกที่ Preview นะครับผม นะฮะมันก็จะขึ้นเป็นลักษณะนี้ขึ้นมาให้ เห็นไหมครับ จะเห็นข้อเปรียบเทียบกันว่าในตอนแรกมันยังไม่ขึ้นอะไรให้ใช่ไหมครับ แต่พอเรา ใส่ drop shadow เข้าไปแล้วมันก็จะเป็นเงาให้ คราวนี้ว่าเวลาที่มันขึ้นเงามาอย่างนี้นะครับ มันขึ้นเงามาแล้วเรียบร้อยนะ แล้วสมมติว่าบางทีเราอยากจะแก้ไขนะครับ เรื่องเงาว่าอาจจะเอียงซ้ายเอียงขวาอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราไปที่ Effect Style Line แล้วเราไป Drop Shadow อีกครั้งเนี่ย มันอาจจะขึ้นมาให้นะครับ มันอาจจะขึ้นมาให้ แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะนั้น <coughs> มันจะแปลกๆนะครับผม เพราะนั้นเราจะแก้ไขงานมันจะซ้อนทับกันไปอีกรอบหนึ่ง วิธีการแก้ไขนะครับ ให้ไปที่ Windows แล้วก็ Appearance นะครับ มันจะมีตัวนี้ขึ้นมาให้ ให้เราเลือกที่วัตถุที่เราต้องการแก้ไขนะครับ มันก็จะ มีตัวนี้ขึ้นมา อันนี้มันจะทำการแก้ไขในส่วนอันเดิมนะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างกับเมื่อกี้ที่ว่าถ้าจะแก้ไขเราไปกด Effect แล้วก็ไป Style Line แล้วก็ Drop Shadow อีกครั้งเนี่ย มันจะทำซ้ำนะครับ แล้วก็มันจะทำให้งานมันเพี้ยนไปนะครับ ในส่วนนี้ถ้าเกิดใครอยากจะแก้ไขก็สามารถแก้ไขได้นะครับ ว่าจะเป็น ลักษณะของแกนนะครับ ของเงาว่ามันจะเพิ่มจะลด นะครับตำแหน่งของมัน แต่ต้องระวังดีๆนะครับ ตัวนี้เพราะว่า เนื่องจากมันจะใช้ ทรัพยากรของเครื่องพอสมควรระวังมันแฮงก์นะครับผม สมมติผมทำเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังไม่เรียบร้อยที่สุด สมมติว่าเราอยากจะใส่ นะครับ ใส่ขอบให้มัน เราก็แค่ใส่ขอบนะครับ เลือกทั้งหมดแล้วก็ใส่ขอบ ผมเอาประมาณสัก 0.5 นะครับ แต่เงาของผมเนี่ยจะให้มันเป็นโค้งอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นสีขาวแทนนะครับ แทนที่จะเป็น เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เงาของผมแทนที่จะเป็นสีดำก็ให้มันเป็นสีขาว ขาวละ เห็นไหมฮะ มันก็จะมี <coughs> มิติขึ้นมานะครับ มีมิติขึ้นมาจะเพิ่มขนาดให้มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ได้แล้วแต่ นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ หลักสำคัญมัน ใกล้เสร็จแล้วนะครับ สุดท้ายท้ายสุดเนี่ย ข้างบนสุดเนี่ย <coughs> ขออนุญาตครับ เราอาจจะทำเป็นกราเดียนหน่อยๆก็ได้ เพื่อที่ว่า มันจะได้นะครับ เป็นมีมิติ ก็นั้นก็ เปิด Windows ขึ้นมาครับ แล้วหา กราเดียน จากนั้นนะครับ ลากตัวนี้ครับ มาใส่ ต้องเป็นสีวัตถุนะครับ มันถึงจะขึ้น อันนี้ครับผมข้างบนสุดเนี่ยผมเอา อันนี้ออก จากนั้นนะครับก็ลาก ตัวนี้ครับมาใส่ แล้วก็ อาจจะเป็นตัวนี้นะครับ อีกอันนึง เอาสีดำออกนะครับ แล้วก็ใช้ ลองปรับดูนะครับ ก็มันจะได้เป็นมีมิติขึ้นมาแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับมันอาจจะ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้เหมือนกับ <coughs> ไม่ได้เหมือนกับ เหมือนกับการใช้แบบ Gradient Mesh นะครับ อาจจะมีบางส่วนที่อาจจะไม่ได้เนียน 100% ขนาดนั้น แต่ก็ช่วยได้นะครับ กรณีที่เราต้องการจะเปลี่ยนสีในคราวหลังก็สามารถจิ้มได้นะครับ ให้จิ้มที่ รูปทรงที่เราต้องการเปลี่ยนนะครับ ผมอาจจะ เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ ลองดู อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับจินตนาการของเราว่า จะให้มันออกมาเป็นลักษณะยังไงบ้างนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ท้ายที่สุดสุดท้ายและเพื่อให้งานมันเรียบร้อยนะครับ ให้เราสร้างนะครับรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมารูปหนึ่ง ขนาดเท่ากับ artboard นั่นก็คือ 400 คูณ 400 ครับ จากนั้นทำการ ให้มันมาอยู่ข้างบนสุดนะครับ แล้วก็ อยู่กึ่งกลางของทั้งหมด จากนั้นทำการเลือกทั้งหมดแล้วก็คลิกขวาครับ แล้วก็ make clipping mask นะครับ มันจะทำการบังส่วนต่างๆ ที่ล้นออกจากขอบนะครับผม เวลาเซฟไปใช้งาน มันก็จะปรากฏเฉพาะ ส่วนตัวนี้ให้เห็นครับ เพราะฉะนั้นในการทำงานที่เป็นลักษณะของ Paper Cut โดยการใช้ Effect Drop Shadow นะครับ ก็คือส่วน นี้นะครับ Effect แล้วก็ Drop Shadow ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ายังไงแล้วนะครับ ลองฝึกเยอะๆนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะนำเอาไปใช้อ้างอิงหรือพัฒนาต่อในเรื่องของ Paper Cut แบบ Gradient Mesh นะครับผม สำหรับบทเรียนนี้มีเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ